ค่ะลงหวยลาวพัฒนาให้สูตรสองค่ะพี่น้อง
นี่แหละว่าหกร้อยเก้า
สูตรหนึ่งลงไปแล้วนะคะ สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งลงไปแล้ว นี่สูตรหนึ่งค่ะพี่น้อง สูตรหนึ่งลงไปแล้วนะ สูตรหนึ่งก็เป็นสูตรนี่เด้อพี่น้องเด้อที่ลงไปแล้วนะ สามหกเออหกตัวสามเจ็ดล่างสูตรหนึ่ง
เออ เออ
เข้าสามเจ็ดล่างเด้อ
ซื้อร้อยตาอันนึงแล้วซื้อห้าสิบตาอันนึงที่ละ
สูตรหนึ่งนะ อันนี้สูตรสองสูตรสองเขาเด่น สูตรสามเจ็ดเขาหาศูนย์อีกเด้อพี่น้อง
นี่แหละ มันมันมีอยู่แล้วอันนี้นะขั้นว่าสิเอากับพูดแล้ววันจันทร์แล้วค่อยมาซื้อแล้วก็ค่อย
นี่เลย เขาหาศูนย์เด้อ
ค่อยฝาก
บาทนี้ลงไปแล้วค่ะ
เดียว
ลงไปแล้ว สูตรหกตัวเนี่ย
หรือว่าซื้ออยู่พุทธเอาบ่พอ
ลงไปแล้ว บาทนี้สิมาลงสูตรสองให้
เออ
หวยลาวที่
นั่นแหละลูกก็สิออกเมื่อแล้วตัวน่ะ
สิบสอง
อยู่ที่เอกอยู่บ้านอืม แม่น หกร้อยเก้าสิบประมาณกันล้านหนึ่งแต่ว่าประมาณเจ็ดร้อยแล้วกันล้านนั้นก็ได้
เด่น เด่นงวดนี้ เด่นงวดนี้ก็เป็น
อันนั้นนั่น
ศูนย์กับเก้าได้อพี่น้อง
เจ็ดสมมติว่า ออกค่าเสด็จไปเนาะฮอดล้านหนึ่งอ่ะหกร้อยเก้าสิบ
ศูนย์ เก้า สองตัวบนล่าง
คันล้านหนึ่งขึ้นไปน่ะได้ฮอดสิบบาท ล้านที่ว่าซื้อแล้วเปลี่ยนคืนบ่ได้นะพอ
สองตัวบนล่าง
อืมนั่นล่ะอันมือข่อยมาซื้อมองมองข่อยซื้อให้เจ้าซื้อให้หลองมารอบนั้นน่ะ
ก็ได้ สองหนึ่งสี่ศูนย์
ยังบ่ได้ เออยังบ่ได้ออกจากร้าน
สองหนึ่งสี่ศูนย์
บอกผิดเบอร์เนาะจ่ายเงินเรียบร้อย
สองหนึ่งสี่ศูนย์สี่เก้าห้าศูนย์
คืนไม่ได้ต้องซื้อใหม่ว่าซั่นขนาดเขายังบ่ได้ย่างออกจากร้านเลยหั่นน่ะ ลูกก็เลย
ห้าศูนย์สี่เก้าห้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เก้า
อืมบ่บ่อันนี้เขาบ่เปลี่ยนให้ต้องซื้อใหม่เลยค่ะไม่ไม่เปลี่ยนคืน
ห้าเก้าศูนย์เก้านะคะ
คันเราเอาเมื่อบ้านหรือว่าจั่งใดก็ยังว่าใครอยู่แต่ยางยังบ่ได้ออกจากหน้าร้าน
เน้นให้ศูนย์สี่
อ้ายเราสั่งเบอร์ ไปซื้อใหม่
เน้นให้ศูนย์สี่
เอออันละร้านนั้นลูกก็เลยบ่ไปถามจักเทื่อลูกก็เลยถามแต่ร้านร้านสองผู้เฒ่าสองเมียนี่ผัวเมียนี่ เพราะว่าท่านซื้อไปบ่แม่นก็คืนมาเปลี่ยนได้ร้านนี้หั่นน่ะ
ติดศูนย์พี่น้อง ติดศูนย์ติดศูนย์เด้อ
อืม
สองสี่หก
สองผัวเมียเฒ่าละ
หกชุดเด้อพี่น้องเด้อติดศูนย์
เริ่มเฒ่าหลายแล้วเมียก็จ้อยผัวก็จ้อย
ติดเก้า ติดเก้าติดศูนย์อันนี้บ่ติดบ่เป็นหยังหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาขนาด
สองสี่หก แปดชุดจ้ะ แนวทางลาวพัฒนา
โอ้ยมาเรามาเบิ่งมองของน้องสิซื้อ
ป้าปากกาขีดดูป้า
ลง
เส้นขีดเส้น
ใหม่ แม่นเพิ่นมีเพิ่นซื้ออยู่พุ่นแล้วแล้วก็เลยมาเพิ่นแล้วเรืออยู่ไทยมันถูกกว่า
อ่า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 เอาอย่างนี้ขีดเลยก็ได้โอ้มือแม่นบ่เนี่ยแม่นยังสิบ่แม่นเด้
นะ บ่เทื่ออยู่ไทยมันถูก เออ มันก็หกร้อยเก้าสิบพอกันบัดนี้
<laughs> เอา
ก็เลยบ่บ่เอา แต่ถ้าร้านเทิงอะนะโอ้ย เสียเงินเทื่อเดียวล่ะบ่ไปซื้อจักเทื่อ
แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ
อันแบบว่า เพิ่นบ่เอาลูกค้าเลยนะ
เน้นให้ที่ศูนย์นะจ้าศูนย์กับเก้านี่แหละ
สิพอใจมาซื้อบ่มาซื้อก็ช่าง บ่ร้านถัดขึ้นไปร้านมองถัดอีกร้านหนึ่งไปอะนะ อยู่หน้าซอยไฟไหม้นะ แล้วร้านนั้นน่ะ เออแฮ่งโอ้ย ซื้อแล้วเฮาอั่น ได้เอาเมื่อบ้านเมื่อหยังข้ามคืนนี่ก็บ่ว่าแน่
นะ สองตัวบนล่าง สองสี่หกหกชุดค่ะพี่น้อง
เฮาซื้อแล้วแบบว่าจ่ายเงินแล้วอ้ายบอกว่าเออ
สองตัวบนล่างเด้อ
คืนแล้วใช่นะต้องซื้อใหม่เลยนะ มันคืนไม่ได้ไม่รับคืนเลยค่ะ
เพิ่นสิว่าเป็นหยังคือบ่มีหลายตัวคือเก่าเฮาเฮาบ่เอาเป่าค่ะพี่น้องมันเข้ามาเป่า
ก็เลยเสียเงินเทื่อเดียวเลย
เข้ามา ไอ้
จากซื้อสี่ร้อยกว่าบาท
มันเป็นอันนั่นมันเป็นเอ่อ
ซื้อเพิ่มอีกสี่ร้อยกว่าบาทสองพันเลยมื้อนั้น
เป็นเลขเป็นเลขเป่าก็เลยบ่ลงลงแต่เลขบ่เป่าพี่น้องก็เลยหน่อยลงจ้า แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เด่นที่ศูนย์กับเก้า อืมแคปหน้าจอเอาพี่น้องเอ้ย หวยเป็นเพียงแนวทางนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะหวยมีเข้ามีหลุดค่ะ แนวทางค่ะแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะหวยมีเข้ามีหลุดค่ะ ทั้งเบิดมีแปดชุดสองสี่หกเอ้าหกชุดหนึ่งเป็นหยังคือว่าแปดแบบนี้ หกชุดพี่น้องมาทักทายมาเนี่ย หกชุด แปดชุดอะไรของเธอวะ อ่ะ โอเคบ่บัดนี้พี่น้อง ลงไปละชุดหนึ่งแล้วล่ะพี่น้องอันนี้ชุดสอง สูตรชุดสอง สูตรสอง เข้า เด่น สี่ เข้าอันใดก็ลงอันนั้นล่ะพี่น้องพี่น้องจังสิเข้าใจง่ายๆ สิว่าลงมามั่วๆลงอีหยังบ่ฮู้เรื่องก็สิว่าอีกละ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะลงให้ชมเป็นแนวทางค่ะ หวยมีเข้ามีหลุดค่ะพี่น้อง อืม ตัวที่ขีดนี่คือตัวที่เน้นเด้อพี่น้องเด้อติดศูนย์ นี่ก็ติดเก้า นี่ก็ติดเก้า นี่ก็ติดทั้งเก้าทั้งศูนย์อาจสิบ่มาอาจสิมาคู่นี่ โดนอีหลีพี่น้องจังสิมาคู่กัน บ่ต้องเอาก็ได้ได้นี่เด้อมันบ่มาคู่กันมันอาจสิมาอันนี้ก็มาแล้วเฮาก็บ่เอาอันนี้อันนี้ก็ได้ตัดออกก็สิเหลือนี้นี่นี่นี่เท่านี้พี่น้องสี่ชุด คิดว่าเด้ หวยก็คือคาดเดาแหละพี่น้อง คาดเดาทุกอย่างไม่มีผู้ใดรู้จักว่าออกตัวใดหรอกค่ะ ชมเพื่อความเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อลงแนวทางเด้อบ่ได้มั่นใจบ่ได้ว่าเดาเด้อเด้อเด้อพี่น้องเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อ ลงแนวทางให้ค่ะ แนวทางแนวทาง ฮะเห็นบ่นี่แหละนี่คือแนวทางแหละพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนา แคปหน้าจอค่ะ สูตรหนึ่งลงไปแล้วอันนี้ก็สูตรสองลงไปแล้วมีสองสูตรแค่นี้พี่น้อง ลงไปแล้วจะได้ลงแนวอื่นแบบนี้นะ ลงไปเรื่อยๆเราทำงานกับ YouTube สิไปหาชมวิวงามๆมาลงอีกค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เด้อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะลงคลิปใดจะได้เด้งเห็นเลยค่ะ